จ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้ะ
วันนี้ฝนฟ้าตกใช่ไหม
มาแล้วครับ ปล่อย
Sorry, this area no smoking. เนี่ย this
มาดูกุ้ง
อันนี้ไม่ใช่นะ
ไอ อันนี้ฟลอริดา
อันนี้เป็นภูสนิม อันนี้เป็น
ฟลอริดาบิวตี้
ใช่กับ
พาราโซ
พาราโซ
ฮะพาราโซ
เนี่ยค่ะเนี่ยตามป้ายชื่อเลย
เหรอ อาโกฟาร์ม เอ๊ะนี่เขาเรียกว่าอยู่ตรงโครงการอะไรนะ
โครงการนี้น่าจะ19 20เดี๋ยวป้าตรงนี้19หรือ20
โครงการ 19
19 เมื่อคืนก็เห็นกลับดึก แต่วันนี้ยัง เขายังเป็นใจให้เราเนาะ ขายไม้ไฮบริดบ้างไหมคะ ตอนนี้เต็ม ไปถึงตอนนี้เต็มเขาเอาแค่ตอนนี้เอาแค่2โต๊ะครึ่ง ถ้านึกถึงไฮบริดนึกถึงอากงฟาร์มนะ ได้อ๋อพี่จะฝากว่าฝากรบกวนถ่ายเป็นช็อกโกแลตก็ได้นะคะที่จะมี เนี่ยจากอากงฟาร์มทำเองกันหมดเลย จะได้ไหมเนี่ยค่ะช็อกโกแลตก้านส้ม ช็อกโกแลตตัวด่างกับ แล้วก็ตัวทำ อันนี้
มีคนไม่ตก นี่ไงต้นมะขาม
ไทย ไม่ใช่จีนเลย จีนแบบ ไม่ใช่มะขาม
อืม ดูคนญี่ปุ่นเขา
ไม้เขียนประมาณ
ต้นไม้ปลอม
อดีต
การส่งเลย
มอนสเตอร่าไทยคอ
ก็คือ
เมื่อตอน5 โมงเช้าโทรมาก็ ลมมันมาทำยังไงบอก ยกไม้สวยเข้าใต้กัน เข้ากัน
มอนสเตอร่า
ยังไงดูไม้สวยก่อนก็มันไม้สวยพังตกใจพังแล้วก็ขายไม่ได้
เอาไปไหน
แค่นี้แหละ
ไอ้ไม้สวยอ่ะ
เอานี่
มันเราต้องเขาปั้นกันใหม่ แต่ไม้สวยแล้วเราไม่ต้องดูมันไม้พร้อมขายแล้วอ่ะ
กว่าไม่ขึ้น
อยู่แล้วกลับเลย
เป็นบอนไซ นี่ดูต้นมะขาม ตรงนี้ประตูอะไรเนี่ย
ประตูสาม
ประ
ไอ้ประตูสี่
ตูสี่ดิ
ประตูสอง
ใช่ปะ อ๋อประตูสอง อันนี้เป็นไม้ใหญ่แล้วนี่
ใช่ไม้ล้อม
สนมังกร ดูดิ
เดินเร็วๆก็ได้นะ
ไม่ให้รบกวน
นี่เป็นศาสตร์คือ
บุหงาดอกหอมนะเขาชื่อ ดูลูกโบลิ่งสมัยก่อน
อืม
นี่ดูเรือเห็นปะ เป็นเรือนะโครงเรือ
เก่า
ใช่ ดูกาน้ำร้อนดิสมัยก่อน นี่ที่ปิดจุกไว้อะเห็นปะ ก็สะสม
ของสะสม
อืม
หางลิง หางลิงข้างหน้า
หางลิง <laughs> เหมือนจริงๆเหมือนหางลิง บอนกระดาษโฟโตโลโฟโตล่า
โรโรล่าโรโตล่า ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยอะดูใบ
อืม
นก
คือเด็กนะมันลั่งถึงมัน
อันนี้ชื่อพุทธภูเก็ต โอ้สวนมังกรนี่เยอะนะ ต้นใหญ่มากเลย
สวยอ่ะ
โรงแรมมันไงก็ชอบเอาไปปลูกตรงล็อบบี้ ต้นล่ำซำ
ของหุ่นนี้ก็มี
ต้นอะไร50 บาท นี่ไงเขาเขียนชื่อมะสังเหรอ
ใช่
ใช่ไหมมะสัง
ใช่มาสั่ง
ฝรั่งแคะ ฝรั่งแค่350ดูมะขามมะขาม800เลยนะต้นนั้น
อืม ยิงฝั่งนี้ยาวไปหน่อยไม่สั้น
ต้นมันเล็กนะ สบายที่ เฮ้ย 1,200
สวย
1,200นู่นต้นนั้น1,500
ต้นเล็กๆนี่พาชีโพเดียมต้นเล็กเท่าไหร่กัน
ต้นเล็ก350ค่ะ
350
โหด
ค่ะ สวย ตัวนี้เป็นไม้คือไม้แถบชายทะเลเลย ไม้ธรรมชาติเลย อันนี้ต้องไปแงะมา
ชื่ออะไรนะ
ชื่อมันอยู่ในกลุ่มสเตฟาเนีย กวีศักดิ์เคอร์พีไอเราเรียกกันว่าบัวหิน
บัวหิน
อ๋อบัวหิน
ง่ายๆ บัวหินหรือบัวผาเขาจะรู้กันในนามนี้
แล้วอันนี้โขกอะไร
ตัวนี้เป็นไม้โขดตัวนี้เป็น monkey chair ไม้นำเข้าไม้นอก ไพลีนาคันท่าค่ะ
อ๋อ
แป๊บนึงนะคะ
พ่อเขารับราคา
ต้นไม้
จ้ะว่าไงโทษทีโทรผิดป้าไม่ได้สั่งพอดีจะ
ไม่มีหนามนะครับเวอร์ชันใหม่
เมมเบอร์อะจ้ะ ขอโทษทีนะจ้ะจ้ะจ้ะ
แดดได้ครับ ร่มไม่ดีครับแต่ว่าแดดเนี่ยคือไม่ใช่แดดอย่างนี้นะครับ แดดเช้า
ไอ้รูปร่างที่มีกิ่งก้านเยอะๆนี่เขาเรียกอะไรนะ
ตัวนี้เป็นพาชีค่ะ
พาชีโพเดียมเหมือนกัน
ค่ะตัวนี้เป็นมาคาเยนชื่อมาคาเยนซิส
มาคาเยน
เป็นพาชีใช่มาคาเยนซิส
อ๋อ
มีป้ายแท็กชื่อค่ะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้เหรอคะตัวนี้ราคา 5,500 บาท
5,500 บาท
ค่ะ
อ๋อเขาจะมีหนามแค่นี้เนาะ
อ๋อ
ค่ะหนามจะน้อยจะสร้างใบแล้วหนามจะลด
นี่เหรอ
ค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้ก็เป็นอีเบอร์เนียม
สวยป่ะ อีเบอร์เนียม
ค่ะนี่ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กคือตัวนี้
พาชีเหมือนกันนะ
ค่ะพาชีหมดเลย
พาชีนี่แบบพาชีโพเดียมหมดเลย
ค่ะ
วันนี้แตกกอดีจังเลย
ค่ะอันนี้ตัวเล็กอะไรที่คุณซื้อไป
อ๋อ
ค่ะ
ตาเลือกที่ชอบเลยดีกว่า
แล้วไอเนี้ยกระบองเพชรอันนี้คืออะไรเนี่ย
ตัวไหนคะ
เนี่ยครับ
ตัวนี้เหรอคะ
อ่า
ตัวนี้เป็น Euphorbia obesa ค่ะ
มีเพื่อเบียร์
obesa
โอบีซ่า
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
โอบีซ่า
2,000
โอบีซ่า
2,000
ค่ะถ้าไซส์เล็กข้างหน้า 350
เหมือน ลายเหมือนลายผ้าเลยนะ
ใช่ค่ะเป็นไม้ทำไม้จะเป็นลายของธรรมชาติใช่ค่ะเหมือนตะเข็บผ้าสวยมาก
ชีเห มือนตะเข็บผ้านะ
อ๋อ
ค่ะตัวนี้เป็นไม้สะสมเลยค่ะไม้คอลเลกชันเลย
โอ้
ลูกค้า
อ๋อ
พี่อันนี้หัวโขดใช่ตัวนี้ไหม
จะเล่น ไม่ใช่ค่ะคนละตัวตัวนี้เป็นกระดองเต่า
ฮะ
เป็นกระดองเต่าต่างประเทศไม่ใช่กระดองเต่าไทยค่ะ Elephant Typeface
อ๋อ
เหมือนกับหินแตก
ค่ะ